คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมได้รับหน้าที่จากภรรยาให้เข้าครัวมันก็ต้องล้างผักผลไม้กันก่อนอยู่ๆคุณจะเอาไปกินเลยไม่ได้เมื่อก่อนเราไงแค่ล้างด้วยน้ําเฉยๆเราก็รู้สึกว่ามันดีแล้วจริงๆนะไม่ใช่เพราะมันยังมีสารเคมีแบคทีเรียเชื้อโรคยาฆ่ามแมลงสุดท้ายมาจะค่อยๆทําลายชีวิตทําลายร่างกายเราไปเรื่อยๆ แต่เราไม่เอาเพราะเมียผมได้ผลิตภัณฑ์ล้างผักผลไม้จากกิฟตรีนครับผมสารทำความสะอาดเนี่ยนะครับได้รับมาตรฐานจาก I O N C ประเทศเยอรมน,นีอันดับแรกพอได้มากอดปุ๊บเติมน้ำประมาณสัก2ลิตรครึ่งแล้วก็1ช้อนโต๊ะนี่หรือ1ช้อนกินข้าวอะไรเงี้ยสารที่ทำความสะอาดเนี่ยนะครับคุณผ,ผู้ชมเขามาจากธรรมชาติมาจากอะไรทราบไหมมะพร้าวปาล์มข้าวโพดข้าวสาลีอะ ใส่ลงไปๆๆแล้วก็คนเบาๆแบบนี้แค่นี้ให้ละลายให้ละลายผักคะน้าดิคะน้ามันจะมีคราบๆเห็นปะ่ะเป็นแป้งขาวๆแบบนี้เห็นปะ่ะเดี๋ยวเราแช่แล้วเดี๋ยวมาดูกัน <ๆ S 1> นี่แค่แช่แป๊บเดียวอะดูดิ ไอ้คราบสิ่งสกปรกมันหลุดออกมาง่ายมากเลยอะบางคนกลัวนะว่ามีสารอะไรตกค้างหรือเปล่าบอกตรงนี้เลยนะครับไม่มีสารอันตรายอะไรตกค้างครับเพราะว่าสารที่ใช้อยู่ในนี้นะครับมาจากธรรมชาติระดับฟู้ดเกรดครับมาตรฐานออยอเขเิิมขั้นตอนที่3ชะครับชะล้างปล่อยน้ําให้มันไหลผ่านลงไปประมาณ30วินาทีครับเฮ้ยมันเป็นงี้ได้ไงอะคือทำไมมันดูแบบว่าเหมือนพ่งเด็ดอะ เหมือนเพิ่งตัดเออยี่นี่วาที่มันเป็นคราบสารเคมีสีขาวตกค้างหายไปเลยอ่ะเห็นไหมคนละเรื่องผมกินผักผลไม้อย่างสบายใจครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าไม่มีสารเคมีอะไรตกค้าง3มขั้นตอนง่ายๆเทแช่ชักทำที่บ้านคุณง่ายๆครับเพื่อคนที่คุณรักนะครับเพราะว่าผมก็รักเหมือนกันครับผลิตภัณฑ์ล้างผักผลไม้จากกิฟปรีนสุดยอด